ฉันมีชื่อว่า หมู รัตน์กมล มณีรัตน์
บ๊ายบาย แทน
สวัสสวัสดีค่ะ ดิฉัน หมู รัตน์กมล มณีรัตน์ค่ะ วันนี้หมูรัตน์กมลจะมาบอกวิธีเคล็ดบอกวิธีเคล็ดลับในการลดไขมันหน้าท้องหรือลดลดคือให้พุงเรายุบอะค่ะ ลดไขมันตรงหน้าท้องต้นแขน แล้วก็ช่วยในการขับถ่ายของระบบร่างกายของเรา เมื่อเวลาเรากินอาหาร เออ เออ ไม่ว่าจะเป็นเมน เป็นเมนูไหนก็ตาม นะคะ ก็ ก็อย่ากินของมันของทอดบ่อยนะคะ หรือของหวาน เยอะมากจนเกินไปมันทำให้ เราอ้วน ขึ้นได้นะคะ เราก็ต้องหาหนทางวิธีการลดน้ำหนัก ไปด้วยกันดีกว่าไหมคะ โอเค เดี๋ยววันนี้หมูจะมาบอกวิธีการ เอ่อ การทำ เอ่อ ทำ เมนูของวันนี้ เดี๋ยวไปดู วิธีหมูทำ เมนู เครื่องดื่ม กันดีกว่า ไปเลย นี่คือหมูกำลังตกแต่ง กำ กำลังตกแต่งห้องนอนของตนเองนะคะ โอเค ก็จะมีขนมปัง มีนมเมจิ มีแก้วหนึ่งอัน มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ช็อกโกแลตหนึ่งอัน แล้วก็ช็อกโกแลตชิพอันนึง แล้วก็ขนมบาว ขนมบราวนี่ แล้วก็มะนาวค่ะ แล้วก็มี มีโยเกิร์ต มีน้ำผึ้ง มี ผงโกโก้ แล้วก็มีช้อน แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็กุ้งเชียงค่ะ อืม น่าทาน น่าทานชะมัดเลย ค่ะ ไป ไปชมหมู ทำกันเลยค่ะ ก็จะมีแก้วนะคะ แล้วก็ มี โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ แต่เราอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหวานมาก แล้วก็เป็นนมเมจิค่ะ นมที่แบบว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะ น่าจะดี น่าจะดีที่สุดนะคะ นมศูนย์ นมศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่าจะดีที่สุดค่ะ เติมไปประมาณ ไม่ต้องเยอะ เอ่อ เราเติมนม เราเติมนมตามใจชอบได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะหั่นมะนาวค่ะ แล้วถ้าเม็ด ถ้าเม็ดไอของมะนาวมันหล่นลงไปเราก็เอาช้อน ช้อน เอ่อ ช้อนตักไอตรงเม็ดของลูกมะนาวได้นะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ แป๊บนึง เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ คน คนให้มัน ให้มันละเอียดให้มากที่สุดนะคะ เนี่ยเราบีบมะนาวตอนเช้าใส่ในในแก้วเนี้ย เยี่ยมเลย ถ้าเราตื่น ถ้าเราตื่นแต่เช้านะคะ หรือถ้าเราอยากขับถ่ายเราก็ทำแบบนี้แหละค่ะ ถ้าถ้าดื่ม ถ้าดื่มตอนเช้ามันก็น่าจะดีนะคะ อืม แล้วต้องปล่อยเขาไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ปล่อยให้เขาครบ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยดื่มเขาค่ะ เดี๋ยวหมูรอ สิบห้า นาที หมูกินไอ้กุ้งเชียงรอไปก่อน กินกุ้งเชียงกับไส้กับไส้กรอกรอรอไปก่อนค่ะ อร่อยมากๆอ่ะ ไส้กรอก อ่าชื่นใจค่ะ หมูเอากุนเชียง ไปไปเวฟในไมโครเวฟค่ะ มันก็เลยกรอบ มันถึงจะกรอบ แต่ว่าอย่าเวฟนานนะคะ เวฟประมาณ หนึ่งถึงสองวิก็พอแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่แบบ มันไม่มาก อืม หมู ชอบภาพยนตร์ Amazing Spider-Man หมูชอบหนังเรื่อง สะ <coughs> สไปเดอร์แมนทุกภาคเลยอะ หมูดูสไปเดอร์แมนมาตั้งแต่เด็กเลยอะ จนถึงชั้น จนถึงชั้นมสามอะ สนุกมากเลยอะ คนที่เล่นเป็น นางเอก ของสไปเดอร์แมนอะ สวย น่ารักทุกคนเลย อืม แต่พระเอกอะ ติ๊งต๊อง แล้วก็หล่อมาก อืม อ๋อ อิ่มอ่ะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอเค ท่าน <coughs> ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ครบเวลา สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วค่ะ แทนแทนแทน อุ๊ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่หมูต้องดื่มแล้วแล้วนะคะ แล้วก็จะขับถ่าย ได้ เริ่ม ลุย อืม หมูว่าตักเม็ดไอ้ลูกมะนาว กินต่อกินต่อ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้หมูก็ต้องรอให้มัน ขับถ่ายค่ะ ล้างลำไส้ ล้างไขมันตรงหน้าท้อง บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ หมูรัตกมลขอลาตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ว่าหมูจะทำอะไรต่อไป เออ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น D ดี ไอ วาย นะคะ อย่าลืมติดตามผลงานของหมูต่อไปด้วย ถ้าชื่นชอบหมูรัตกมลคนนี้หรือผลงานของหมู หรือความน่ารักของหมู ความน่ารักสดใสของหมูคนนี้นะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับหรือเป็นกำลังใจให้หมูรัตกมลต่อไป เรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกิ้ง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 สีแดง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็แล้วก็กดติดตามที่ Facebook Instagram Twitter แล้วก็ Hi Fi ของหมูด้วยนะคะ แล้วก็อีเมลของหมูคือ รัตกมลศูนย์หนึ่ง แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ Bye. Goodbye.